จ๊ะเอ๋ น้องอยู่ตรงนี้ กว่าจะได้ลูกชุบไม่ใช่ง่ายๆ เลยนะ หวานน้อยไม่ใส่แป้ง ปั่นถั่วกับหัวกะทิ เครื่องปั่นก็ตัวเดิมนั่นแหละ ฝาปิดสองชั้นนั่นแหละ จะได้ไม่ฉูดออกข้างนอก เตาไฟอ่อนๆ อีกครึ่งชั่วโมง ปั้นเป็นก้อนๆ แล้วก็ชั่งแล้วเนาะ
ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย จะต้องมาปั้นเป็นก้อนกลมๆ นะคะ เพื่อแต่ละลูกอะให้เท่ากัน มะจะใช้ปริมาณอยู่ที่ 5 กรัมต่อลูกนะคะ ถ้าเป็นกล้วยหรือว่าผักอย่างอื่นที่ขึ้นพิมพ์อะค่ะ มันจะใช้ปริมาณที่เยอะกว่านะ ลูกที่ปั้นเสร็จแล้วก็ต้องใส่ฝาปิดให้มิดชิดนะคะ เพราะว่าถ้าโดนอากาศอะ มันจะทำให้แห้ง แล้วต่อเดี๋ยวพอเวลาที่เราทาสีอะ มันจะไม่สวยเอาแล้ว จะใช้พิมพ์มั่งปั้นมือมั่งสะสมกันไป ทาสีค่ะ แล้วก็ชุบวุ้นค่ะ วุ้นอะชุบประมาณ 3-5 รอบ แล้วแลตัวงานเป็นหลักเลยนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นจริงๆ กว่าจะได้แค่นี้นะ เข้าใจเลยค่ะว่าแม่ค้าทั้งหลายอะ เขาก็จะไม่ค่อยทำหนมนี้กันเนาะ เพราะว่าเป็นขนมที่แบบว่ารายละเอียดเยอะ ใช้เวลาเยอะ แล้วก็ค่อนข้างเหนื่อยเลย แต่พอทำมาแล้วอะ มันก็แบบเนาะ ค่อยๆ พัฒนากันไปนะคะ สูตรวิธีการทำเดี๋ยวจะไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะคะ ทำขนมทำตามสูตรจะต้องมีกิโลชั่งให้เป๊ะๆ ตาชั่งบวกเครื่องปั่นอยู่ในตะกร้าแล้วเหมือนกันจ้า